นี้ในหลวงรอสิบเคยเสด็จมาตรงนี้เลยนะครับ นี่คือพระพุทธรูปที่ทำด้วยไม้สักเห็นขาวๆแบบนี้เป็นไม้สักทั้งองค์เลยนะครับเป็นพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศมีรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรด้วยเพราะตอนที่พระองค์ออกรบสมัยก่อนท่านเคยมาไหว้ที่นี่มาไหว้พระนี้เลยนะฮะให้สร้างขึ้น ที่วัดนี้คือวัดบุพารามซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังฮ่องกงเรื่อง Lost in Thailand นะฮะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยฉากข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นที่ถ่ายทำหนัง นะฮะนี่เดินออกไปก็จะเป็นประตูท่าแพจะไปเอ่อ Indian Bites Hostel ที่เราจะไปพัก นะฮะฉากนี้เลย นะครับในหลวงรอสิบเคยเสด็จมาที่นี่แล้วก็ในหลวงรอเก้าเคยเสด็จมาก่อนเดี๋ยวจะพาจะมีรูปในหลวงรอเก้าอยู่ตรงนี้ นี่ชื่อว่าพระพุทธรูปบุพาพิมงคลพปรที่พระองค์ท่านเคยมีรูปปั้นเล็กๆของพระองค์ท่านด้วย เล็กๆเห็นไหมเล็กจริงๆแล้วก็มีรูปของพระองค์ท่านในหลวงรอเก้ามาปีไหนเดี๋ยวจะอ่านให้ดู นะครับ มาปีไหนนะ ใส่แว่นก่อน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ พระราชดำเนินเททองหล่อ เททองหล่อพระพุทธรูปนี้เลยทุกคน รูปนี้เลยทุกคน แล้วก็มีพระแก้วมรกต ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาตลอดนะฮะ
นี่นะ